สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ไทย สวัสดี ปีใหม่ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ ก็อวยพรให้ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้รวยๆนะครับ ก็วันนี้มาประชาสัมพันธ์ กรงนกว่า ช่างต้อมทำได้กี่ชิ้นละใบละ ก็จะมาบอก ให้มั่นใจแล้วก็ให้ ให้ดูว่า ช่างต้อมพูดคำไหนคำนั้นเนาะว่าจะ ทำก็คือทำเสร็จก็คือเสร็จเนาะ ถ้าไม่มีโรคภัยหรือว่าสุขภาพมา ทำให้งานมันช้าลงเนาะ จะ ให้ดู ว่าได้กี่ใบ ก็ได้ตอนนี้ได้ประมาณสิบใบเนาะ ขาดอยู่ ยังขาดอยู่ใบหนึ่ง ก็ ทรงกองนะครับ อันนี้ทรงกอง ได้มาสองใบเหลืออีกใบหนึ่งใบหนึ่งกำลังกำลังจะขึ้นนะกำลังจะขึ้น กำลังจะขึ้นโครงเนาะอีกใบหนึ่งอันนี้ทรงทรงกองนะครับถ้าใครสั่งก็ ชื่นใจแล้วเลยว่าช่างต้อม กำลังทำเหลืออีกใบหนึ่ง แต่กำหนดส่งคือวันที่ยี่สิบสองน่าจะได้อีกใบหนึ่งของเดือนต่อไปเนาะผมก็จะดึงมา ดึงมาคนที่ได้สั่งมาก่อนเนาะ ก็จะทำเพิ่มอีกสองใบส่งกองเนาะนี่ อันนี้ยังไม่ได้พ่นสีนะครับผมจะตากแดดวันนี้เอาไปตากแดด ตากแดดให้เขามีสีออก สีธรรมชาติแล้วก็พ่นแบบไม่ผสมสี ก็พ่นแบบสีธรรมชาติเนาะ ฟักทองสั่งมาสามใบเนาะ สามเจ้าหรือเปล่าว่าเจ้าเดียวไม่รู้นี่หนึ่งใบสองใบ แล้วก็ใบที่สาม กรงนกเขาชวาที่สั่งมา โอเคนี่หนึ่งใบเนาะครับ ชมพู่นี่คือแถมให้น้อง ท็อป ชมพู่ทรงชมพู่เนาะอันนี้บอลลูนสองใบ ที่สั่งมา ก็เรียบร้อยนะครับอันนี้ทรง ทรงกองยักษ์ ที่สั่งมาก่อนเพื่อนเลยก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้เสร็จหมดแล้วจะเหลือทรงกองอยู่อีก จะเหลือทรงกองอีกหนึ่งใบ แต่ผมจะทำเพิ่ม ผมจะทำเพิ่มอีก เป็น สี่ใบเนาะทรงกองตอนนี้กำลัง เหลาซี่มันอยู่ ก็น่าจะได้ขึ้นโครงก็ประมาณตอนเช้า ก็จะเตรียมไว้ ก็ใช้เวลา ก็ไม่เกินก็ประมาณ ไม่เกินสามวันสองวันครึ่งเนาะ ส่วนแบบ ตัวนี้ตัวนี้จะใช้เวลานาน ก็ ตอนนี้ประมาณสองวันครึ่ง ก็เสร็จ ตอน สิบเอ็ดโมงของวันนี้เนาะเสร็จเรียบร้อย อันนี้ ใส่ไม้ประดู่ อันนี้เสร็จเรียบร้อย ใส่แป้น ไม้ประดู่หมดแล้วนะครับ อุปกรณ์ แป้นแล้วก็ก้นมัน ผมจะไม่ใช้คอนมันผมจะไม่ใช้แกนนะจะไม่ใช้แกนไม้ประดู่แต่ผมจะใช้เป็นปีกไม้ประดู่ ถ้าเราพ่นสีสีมันซึมเข้าไปมันก็จะแข็งแรงเองมัน ที่ผมเน้นเอาปีกมาทำเพราะ มันจะเบา กรงนก กรงนกผมแต่ละชิ้น กรงเปล่านี่จะไม่ถึงกิโลก็ประมาณกิโลหนึ่ง ก็ประมาณโลหนึ่ง อาจจะไม่ถึงเพราะไม่เคยชั่ง แต่กะกะดู น่าจะประมาณโลนี่แหละ อันนี้หนึ่งใบเสร็จไป เสร็จของวันนี้เป็นสองใบก็เหลืออีกใบหนึ่งที่สั่งมาเจ้าหนึ่งที่สั่งสามใบเลย เพราะว่าอีก เดือน พฤษภา ของที่สั่งมาก็จะได้เดือนก็จะน่าจะได้ของเดือนเมษาได้เดือนพฤษภา ถ้าผมทำทันผมก็จะดึงมาให้อีกกรงหนึ่ง ก็ฟักทอง ใส่แป้น แป้นเหยียบ รอบนี้แป้นเหยียบทุกกรงผมใส่ให้เลยเพราะว่าถ้าใครไม่เอาก็ถอดออกเนาะ แต่ ถ้าขังนกเขา ใหญ่ก็น่าจะ ได้ใส่ มันจำเป็นต้องใส่เนาะ เพื่อให้นกเหยียบ มันจะได้เ, เวลาเอานกออกนกเข้ามันจะได้ง่ายๆเนาะ ฟักทอง ก็เสร็จสามใบ ฟักทองอีกใบหนึ่ง ผมจะเปลี่ยนเป็นทรงออก คล้ายๆกับแตงโมหน่อยนึงจะไม่ให้มัน ให้มันเป็นโมลีมากเนาะ เพราะว่าลองทำดูเผื่อเอาไปเผื่อจะติดใจเนาะ ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้ ฟักทอง จะทำแบบ ไม่ให้มันแบบเตี้ยเกินไปจะทำให้มันสูงขึ้นมาหน่อยเป็นสามสิบสาม สามสิบสี่เซน ก็ประตู ประตูเขาเปิดไม่ได้ ประตูจะเปิดหน่อยนึงโอเค ใส่แป้นคอน ตัวนี้สวยนะตัวนี้ผมชอบตัวนี้ ตัวนี้ชอบตัวนี้สวยดี ก็ชมพู่ ผมจะ ใช้หวายทำกรงนกเขาชวาก่อนเนาะทรงกอง จะลองทำดูว่าจะสวยไหม เนาะ ก็ชมพู่ คือ ถ้าใครสั่งก็พิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับว่าใครสั่งชมพู่ตัวนี้เนาะ เพราะว่า ถาม ถามน้องท็อปแล้วน้องท็อปว่าไม่มี ของเดือนนี้ไม่มีเนาะชมพู่ถ้าไม่มีก็จะให้น้องท็อปเลยตัวนี้ คือแถมให้น้องท็อปไป แถมให้น้องท็อปเนาะถ้าน้องท็อปได้เปิดดูตัวนี้นะ <laughs> ใส่แป้นให้เรียบร้อยนี่สวย ถ้าน้องท็อปไม่เอาเดี๋ยวพี่จะเอาเอง จะขังขังไอ้น้ำโชคมัน น้ำโชคยังไม่มีกรงเลยสวยดีตัวนี้สวยมาก ตัวนี้สวย ชอบสวยมากเลยตัวนี้ ชมพู่แต่ตัวนี้ถ้าทำเป็นกรงนกเขาชวาจะสวยนะ แต่ไอ้กรงแรกที่เขาสั่งไปตัวนั้นคือกรงแรกที่ผมทำนะ แต่อันต่อไปอาจจะสวยกว่านั้น กรงนกที่ผมทำมันจะสวยขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าผม ยังวิชายังไม่แน่นพอแต่ตอนนี้ศึกษา เริ่มจะเต็มร้อย ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วศึกษามาแต่ตอนนี้ฝีมือก็จะให้มันละเอียดขึ้น ขาดแต่แค่ความละเอียดหน่อยนึงเนาะ ก็มือใหม่หัดขับแต่ก็ไอ้ซุมไก่ก็ประมาณ กลางๆปีเดี๋ยวจะเปิด สอนเนาะซุมไก่ ก็ให้ดูยังไม่ได้พ่นสีเนาะ นี่ครับ ทั้งหมดสิบใบขาดอยู่ใบหนึ่งเนาะแต่จะทำเพิ่มอีกเป็นสิบสองใบเนาะ ทำเพิ่มเป็นสิบสองใบ โอเคนะครับ มาประชาสัมพันธ์บอก เอ่ออ้าว อันนี้นำชัยเนาะ รายงานตัวลูกยกปีกยกปีกโชว์หน่อยเด้อ เด้ออ่าไปแล้ว <laughs> อันนี้นำโชค คอหด อ่าพือปีกสิ อ่าไม่เป็นไร ก็ โอเค ก็ มาประชาสัมพันธ์ให้รู้ ให้รับรู้ว่าช่างต้อมทำอยู่เนาะเสร็จ ไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแต่พ่นสีอย่างเดียวเนาะวันนี้ก็ขอให้ วันนี้ไม่มีอะไรก็ ปีใหม่นี้ปีใหม่ไทยขอให้ เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้า ทุกท่านมีความสุขแล้วก็ คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับสวัสดีครับ